มาเฮ็ดปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผมมื้อนี้ แซ่บแซ่บซดร้อนร้อนนำกันครับ ใส่เครื่องเราลงไปใส่น้ำปลาร้าครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาดุกลงไปครับ ปื๊ด มาครับมาครับ ซดร้อนร้อนนำกันครับผม กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไมค์อินดี้อีกผู้เก่าผู้เดิมครับผม มามื้อนี้บ่าวไมค์ได้เป็นปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับผม ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกบ้านเราเนี่ยนะครับผม แซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ มาเด้อครับเด้อ มาครับมาซดนำกันครับผมพู้นนะ อุ้ยมีแต่ตัวอวบๆครับผม มื้อนี้ก็ลมแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ สิกล้าเทบักพริกผงบ่ล่ะบัด <laughs> มาครับมาครับ หยอดบักพริกผงจักหน่อยครับผม บ่ค่อยได้เอาน้ำไว้นะครับผม เอาไว้ซดหน่อยหนึ่ง หยอดบ่หลายดอก กินเผ็ดบ่ได้ <laughs> มาครับมา <coughs> ขนาดน้อยเดียวนะครับผม ไว้ใส่ละเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะตั้งข้างๆนะครับเนาะ โครยปกลงนะซะเนาะ อืมตามสิได้กิน จัดอาหารซะก่อนครับผม มาเลยครับเด้อ แซ่บๆครับผม แซ่บๆนัวๆ จ้ำลงไปครับ อืม วู้สุดยอดครับผม มาครับ ปลาดุกตัวใหญ่ๆอวบๆครับผม อืม มาครับเด้อ ข้าวแลงนำกันครับผม อืม ครับเนื้อเหลืองอ่องต้องเลยครับ อืม กับข้าวฮ้อนๆ เนื้อแข็งดีดีครับผม อู้ฮ้อน ออกจากเตาใหม่ๆเลยนะครับนี่ อู้มันดีหลายครับ ผม ตอนใหญ่ๆเลยครับผม อื้อหือ โอ้ ห่อนได้แล้วครับ นี่เลาะออกมาเลย อืม ขออนุญาตลุยนะครับเด้อ โอ้ กินถึงความห่อนครับผม หน้าท้องครับผม เพื่อความรวดเร็วครับผม เอาเกดังกับเกทั้งขางทั้งไก่เพิ่นออกครับผม เหลืองอ่องต้อง อืม เนี่ยครับ เอาละครับเนาะ ฝากเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับกินในมื้อนี้เป็นตบปลาปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับผมปลาดุกต้มน้ำปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยครับผม ไป ขอขอบขอบคุณนะครับผมกราบขอบคุณที่ให้การกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้การกดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวใหม่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม ไปบัดนี้บ่าวใหม่ก็ต้องขอขอบคุณไปเพียงเท่านี้ลาพี่ลาน้องก็ไปเพียงเท่านี้นะครับผม เบาพิษเบาถือแล้วล่ะบัดนี้ <laughs> ครับผมไฟกับจีเบิร์ดไฟแล้วเนาะสลัวสลัวแล้วครับไปขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดีมีแรงสุขสบายดีครับ ไปบ๊ายบายครับผม